สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิ๊กอินเมกานะคะ วันนี้กิ๊กจะพาทุกคนมาทัวร์รถพิซซ่าของเราค่ะ สังเกตดูอาจจะเห็นว่ามันดูแบบผ่องใสขึ้นนะคะทุกคน เมื่อวันก่อนเนี้ยกิ๊กได้จ้างคนให้มาทำความสะอาดนะคะ ก็มาทำความสะอาดแล้วก็ขัดพวกที่มันเป็นเขม่าวควันออกจนหมดแล้ว แต่เรามีปัญหาอย่างหนึ่ง ก็คือคนทำความสะอาดเผลอปิดสวิตช์ตู้เย็นของเราค่ะทุกคน แล้วเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
Ew.
ข้าวของเสียหายกันหมดเลยจ้า อากาศข้างนอกคือร้อนมากเลยนะคะทุกคน อากาศแบบร้อนจนแบบว่า ไม่มีอะไรที่จะสามารถอยู่รอดได้ เพราะว่ามันประมาณ2 วันน่ะกิ๊กไปเที่ยวกลับมาแล้ว เขาเผลอไปโดนสวิตช์ไฟนะคะ แล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไงด้วยนะทุกคน เราจ้างเขาไปประมาณ300กว่าดอลก็คือเกือบประมาณ 10,000 บาทนะคะ325 ดอลคือเราจ้างเขาไปประมาณ 10,000 บาท ที่จ้างแพงเนี่ยเพราะว่าเขม่าวควันเนี่ยมันเอาออกยากนะคะ ถ้าใครเคยทำน่าจะรู้ว่ามันแบบ ไอ้คราบควันไฟเนี่ยมันออกยากมาก ก็เลยให้เขามาทำให้แล้วก็ใช้สารเคมีของเขาแหละ แล้ว เขาก็ทำให้เราแบบเสียหายอะข้าวของเราเสียหายประมาณอีก100กว่าดอลนะคะ ก็คือเกือบ 4,000 บาทก็คือหายไปแล้ว แล้วก็เราก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็บอกให้เขารู้เขาก็แค่ขอโทษเฉยๆเพราะว่า มันไม่ใช่บริษัทนะคะ มันเป็นเหมือนแบบคนรับทำความสะอาดเฉยๆ ก็เนี่ยแหละค่ะทุกคนอุปสรรคของฟู้ดทรัคยังมีหลายอุปสรรคที่กิ๊กต้องเจอนะคะ แต่อันนี้ก็คือเป็นครั้งที่2แล้วที่ตู้เย็นของเราโดนปิดแบบนี้ ครั้งแรกเนี่ยก็เหมือนมีคนแกล้งนะคะปลั๊กไฟที่เสียบเอาไว้ข้างนอกเนี่ยเนื่องจากว่ากิ๊กจอดอยู่ข้างหลังบาร์ใช่ไหมล่ะมันก็จะมีคนมาเยอะๆ แล้วคนที่มาเที่ยวบาร์เขาแบบมาถอดปลั๊กของเราอะนะทุกอย่างก็คือเสียหายหมดเลยนี่ครั้งที่2แล้วนะคะ เศร้าใจ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้กิ๊กทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมแล้วที่จะพาทุกคนไปทัวร์ว่าในแอนโซนพิซซ่าฟู้ดทรัคเนี่ยเรามีอะไรบ้างนะคะ และแต่ละอย่างเนี่ยมีไว้เพื่อทำอะไรอ๋อแล้ววันนี้กิ๊กก็จะมาบอกราคาเตาด้วยนะคะ เห็นหลายคอมเมนต์ถามมาก็วันนี้จะมาทำวิดีโอตอบคำถามไปเลยแล้วกันเนาะ ด้วยความที่เป็นบาร์นะคะ คนเข้าออกตลอดเวลาบางทีเราก็จะมาจอดไว้อย่างนี้ แล้วก็จะมีรถมาจอดบังเอาไว้นะคะทำให้เราไม่สามารถติดต่อ รถ บัวขาวน้องบัวขาวตรงนู้นกับรถพิซซ่าได้ เราก็เลยมีปัญหาบ่อยมากก็เลยต้องซื้อกรวยแบบนี้นะคะ เอามาไว้กันไว้ไม่ให้ใครจอดตรงนั้น กรวยก็ต้องเป็นสีเหลืองกับสีดำเหมือนกับรถพิซซ่าด้วยนะคะ ที่แรกที่กิ๊กจะพามาดูนะคะ ก็คือนี่เป็นส่วนที่เราใช้ติดต่อกับ ท้ายรถกระบะนะคะ เอาไว้ลากนั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่เอาไว้ใส่ลูกบอลเล็กๆสำหรับลากนะคะ บางคนถ้าใครมีเทรลเลอร์เนี่ยน่าจะรู้นะ อันนี้ก็คือไฟที่เราใช้นะคะ เป็นพลังงานที่ใช้เปิดพัดลมทำแป้งทำนู่นทำนี่ เราจะต้องใช้ไฟสำรองเคลื่อนที่แบบนี้นะคะ ก็เป็นกล่องแบบนี้เวลาเปิดแล้วก็จะเปิดแบบ ดึงลงมาอย่างนี้นะคะ ตอนนี้กิ๊กเปิดยังไม่ได้เพราะว่ามีมือเดียวนะคะ ทุกคน เนี่ยทุกคนเห็นไหม ตรงนี้นะคะ เวลาที่รถ เทรลเลอร์ถอยหลังเนี่ยมันก็จะทำให้ตรงขอบตรงนี้นะคะ ชนกับท้ายรถกระบะก็เลยเป็นสภาพอย่างที่เห็นค่ะ ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เลย แล้วเราก็มีโลโก้เราตรงนั้นนะคะ ตรงนี้แล้วก็จะเป็นแอนเซโลนพิซซ่าอีกแล้วเป็นโลโก้อีกแล้ว แล้วก็มีหน้าต่างบานนี้เนี่ยที่จริงแล้วคิดว่าน่าจะเอาไว้เสิร์ฟพิซซ่ากับลูกค้านะคะ แต่บังเอิญว่าทำปุ๊บก็เสิร์ฟตรงนั้นเลย ตรงนี้ก็เลยไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเวลาที่มีคนเยอะๆ แล้วมีคนช่วยข้างในเนี่ย คุณพ่อก็ใช้หน้าต่างนี้เป็นบางครั้งบางคราว นี่ตรงนี้ก็เป็นที่วางนะคะ ลูกค้าแบบอยากจะวางของหรือว่าเราจะเอาอะไรมาวางตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ล้อรถของเรามีล้ออยู่ทั้งหมดแค่4ล้อนะคะ 1 2 3 4 จากฝั่งนู้น แล้วก็ใช้ รถกระบะมาลากไปอีกที นี่นะคะ เตาของเรา เตาของแอนโซโลนพิซซ่าค่ะทุกคน เตาเนี่ยหนักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวกิ๊กขึ้นน้ำหนักกับราคาไว้ให้เลย เพราะตอนนี้กิ๊กจำไม่ได้นะคะ แต่ราคาถ้ากิ๊กจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 300,000 บาท ไทยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยตรงกล่องสีดำๆตรงนี้เอาไว้ทำอะไร ตรงนี้นะคะเราใช้ไว้เก็บไม้นะคะ เวลาที่เราจะต้องเดินทางไปที่ไกลๆเราก็ต้องมีที่เก็บไม้เอาไว้ เพื่อที่จะเอาไป อบพิซซ่านะคะ แล้วตรงนี้แหละกองตรงนี้ก็คือกองที่เราใช้เก็บไม้นะคะ ปกติกองเนี่ยสูงจนท่วมถึงกำแพงเลยนะ แต่ไม้ของเรากำลังจะหมดนะคะ ตรงข้างบนตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นกล่องไฟที่ทำให้ควันเนี่ยขึ้นไปข้างบนจะได้ไม่เข้าไปอยู่ในรถฟู้ดทรัคนะคะ แต่ก็ยังมีบางส่วนนะเข้าไปเพราะว่า พอเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เป็นแบบเขม่าวควันสีดำนะคะ ก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง มีไฟท้ายตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเชื่อมต่อกับรถกระบะเวลาที่เราเบรก เวลาที่เราเลี้ยว ตรงนี้ก็จะเป็น สัญญาณให้คันข้างหลังได้รู้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือท้ายรถของน้องบัวขาวเป็นที่ ที่ใช้สำหรับ เชื่อมต่อนะคะ ลูกบอลเล็กๆ ตรงนี้แหละค่ะทุกคนเป็นตัวที่ลากรถฟู้ดทรัคของเราทั้งคันนะคะ สุดยอดแข็งแรงมาก เรามาต่อกันที่ด้านในเลยนะคะ เรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็คือ ผ้าม่านที่กิ๊กเคยโชว์ให้ดูในคลิปก่อนๆนะคะ ว่าเวลาที่เขา ออกมาอย่างนี้ มันติดกันได้เองอัตโนมัติเรา อย่างนี้ มันก็จะมีแม่เหล็กคอยปิดนะคะ ใช้ดีมากเลย แล้วก็ ข้างบนนู่นค่ะ คือแผงวงจรที่ควบคุมทุกอย่างข้างในนี้ เดี๋ยวกิ๊กพาให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเมนก็คือตรงนั้นก็คือควบคุมทุกอย่างนะคะ แล้วก็มี อันนี้สำหรับมิกเซอร์สำหรับปลั๊กไฟ แล้วก็มีพัดลม มีแอร์ มีตู้เย็นทั้งสองอันนะคะ นี่มีแอร์ด้วยข้างบนนี้ เป็นแอร์เครื่องเล็กๆของเรานะคะ ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง <laughs> แล้วก็นี่ก็คือตามกฎหมายนะคะ จะต้องมีเจ้าสิ่งนี้ก็คือเป็นถังดับเพลิงเล็กๆเอาไว้ตรงใกล้ทางออกนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นซิงค์ล้างมือนะคะ ล้างมือ2อัน แล้วก็มีซิงค์สำหรับไว้ล้างผัก แล้วก็ สำหรับทำอย่างอื่นล้างจานอะไรอย่างนี้คือตรงนี้นะคะ แต่ว่าของกิ๊กเนี่ยด้วยการขายพิซซ่านะคะ ไม่ค่อยมีจานให้ล้างเท่าไหร่ มีแต่พวกแบบ กระปุกใส่ของนู่นนี่นั่น ตรงซิงค์ตรงนี้นะคะกฎก็คือจะต้องมีทั้งน้ำเย็นแล้วก็น้ำร้อนนะคะ ก็เลยจะต้องมีทั้งสองแบบเลย ล้างมือก็ต้องล้างน้ำเย็นน้ำร้อน ล้างผักล้างผลไม้ ล้างจานก็ต้องมีน้ำเย็นน้ำร้อน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บอุปกรณ์ทั้งหลายค่ะ ทัพพีอะไรมากมาย แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์ที่เอาไว้ใส่วัตถุดิบของเรานะคะ แล้วก็มีมิกเซอร์นะคะ นี่ก็มีแป้งติดอยู่เมื่อกี้เพิ่งทำแป้งเสร็จไปเลย ยังไม่ได้เช็ดทำความสะอาดด้านบนเลยค่ะ ส่วนข้างบนตรงนู้นก็คือเป็นชั้นวางสำหรับใส่พวกกล่องที่เราเตรียมเอาไว้ใส่พิซซ่านะคะ แล้วก็วางอะไรได้อีกหลายอย่างเลย มีชั้นวางรอบด้านอย่างนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็คือตู้เย็นตู้แรกของเรานะคะ แล้วก็ตู้เย็นตู้ที่2ตู้เย็นตู้แรกเนี่ยใส่อะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะคะ ข้างในตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากส่วนมากเป็นพวกแบบของที่จะต้องเอาใส่ตู้เย็นก็จะมีแค่พวกเปปเปอโรนีปกติเปปเปอโรนีจะอยู่ที่นี่นะคะ แต่วันนี้เนี่ยเอานางมาเปลี่ยนไว้ตรงนี้เพราะตู้นี้เย็นกว่านิดนึง ตู้นี้ก็จะเป็นที่ที่เอาไว้ใส่ชีสกับแป้งกับอะไรนะคะ เป็นพวกแป้ง พวกชีส และทำไมเราต้องมีเจ้านี่ อันนี้จำเป็นมากๆนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นฟู้ดทรัคเวลาที่เราขับไปเนี่ย มันก็จะเปิดได้นะ เวลาที่เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช่ไหมล่ะ ไอของที่อยู่ข้างในมันอาจจะดันให้ออกมาอย่างนี้นะคะ เราก็เลยต้องมีเจ้านี่เอาไว้เกี่ยวอย่างนี้นะคะ จะได้ช่วย กันไม่ให้ตู้เย็นเปิดแล้วก็ของออกมาหกกระจายตรงพื้นนะคะ อันนี้ก็คือเอาไว้ใส่พวกชีสกับซอสนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมของอยู่ ยังไม่ได้มีอะไรใส่มากมายเลยนี่นะ ตรงนี้ก็คือแฮมนะคะ แฮมเตรียมเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือเครื่องเรียกคิวลูกค้าของเรามีทั้งหมด 24 อันค่ะ เอ๊มีอะไรให้ดูอีกไหมนะ มีพัดลมให้ดู 1 อัน พัดลม ตรงนั้นก็เป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะ ส่วนนี้ก็คือเตาของเราค่ะ ข้างในเนี่ยเห็นเป็นมีท่อนไม้หนึ่งท่อน ปกติไม่ได้เอาท่อนไม้ใส่ไว้อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าที่กิ๊กเอาใส่ไว้เพราะว่าวันนี้เนี่ยกิ๊กมีไม้เยอะมาก เต็มไปหมดเลยก็เลยไม่มีที่วางนะคะ <laughs> ก็เลยเอาไปวางไว้ข้างบน เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะต้อง จุดไฟตั้งแต่เช้า แล้วก็จะมีนู่นถ้ามองเห็นเนี่ย มันจะเป็นแท่งเหล็กตรงนั้นนะคะ ก็คือเอาไว้เอาฟืนเนี่ยไปวางซ้อนๆกันข้างบนอย่างนั้น เพื่อที่จะให้มันมีออกซิเจนไหลผ่านนะคะ จะได้ไม่เป็นควันขึ้นมาเนาะ แล้วก็นี่อุปกรณ์ อันนี้ก็คือใช้เขี่ยฟืนอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ใช้ทำพิซซ่า ถ้าตัวที่ใช้ทำพิซซ่าก็คือจะเป็นตัวนู่นข้างหลังนะคะ อันนี้ก็เอาไว้ทำพิซซ่า ปกตินางจะอยู่ข้างบนเนี่ยตัวเนี้ย โอเค ส่วนตรงนี้ก็เป็น ที่รับออเดอร์นะคะ ที่รับออเดอร์ของเรามีพวกอุปกรณ์รับออเดอร์อยู่ข้างล่าง แล้วก็ เป็นโต๊ะเล็กๆที่เล็กกว่านี้นิดนึง เพราะว่าเราจะต้องยื่นของให้ลูกค้าถึงนะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็คือเก๊ะตังนะคะ จะเห็นว่าเปื้อนๆหน่อยนะคะ ทุกคน มันคือแป้งที่มาจากการทำพิซซ่านะคะ เป็นฝุ่นนี่ก็จะเป็น เงินเหรียญ กิ๊กก็ต้องเขียนติดไว้แบบนี้นะคะ ตอนที่มาแรกๆเนี่ยก็คือไม่รู้ว่าเหรียญนี้มันคืออะไร เหรียญนี้คืออะไร เวลาเราทอนตังเร็วๆเนี่ยมันจะสับสนก็เลยเขียนเอาไว้นะคะ โอเค เดี๋ยวกิ๊กกำลังจะไปช่วยไทเลอร์หั่นผักแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวกิ๊กจะตั้งกล้องเอาไว้ให้ดูนะ
Really, I mean, really impressed with them. I hope we can be as healthy as they are. Working in the garden every day like this, I would hope so anyway. It's just a beautiful sunny day. You can see the mountain in the background. Absolutely beautiful every day. We've got our coffee. And it's busy. There's always something to do. There's always work to do on the land, there's always projects to do. But it's so peaceful and relaxing as well. If you want to just kind of chill in the hammock, you can. Or you can do some crafting. And I enjoy the crafting. It's like meditation, you know, you're not thinking, you're just in the flow with things. And it's practically like going to the gym as well. So you're working out and in the hot sun. And afterwards you feel tired at the end of the day. You feel good in bed and you get maybe sad because you're absolutely knackered. And you can see what we're building here, developing day by day. We've got this one's a little bit young yet. It won't grow much bigger, but it does have some nice juicy pomegranates on it. So Go well with a lot of fruit trees. Glad to have it. Not really want it. Yeah, I think it looks nice. Right, good eye. Try that. I'm all sat eating the water. Oh, bringing the bloody hole and the blistering hot sun. จริงๆตอนนี้เรามีคนไทยเยอะอยู่ที่นี่ใกล้ในก็มีดังภาษาไทยด้วยมันจะช่วยคนไทยเข้าใจครับเอาโยนหนอนใช่ไหมโยนหนอน มันก็ดี So you won't believe how many times I hear on YouTube that you can't do this. You can't. Multiple reasons why we can't do this. Snakes are one thing, so let's address that. Mosquitoes is another one. Just to say they're living in wood. You do some preventative measures, lights, mosquito nets, things like that. It really is not a problem. The wet season is a bit more than this season, but generally they only come out at night. At night time you're in a mosquito net. Other
Question like, oh no, you can't do that because of this, or there's not enough money, there's not enough this, that. You can't step out.
ก็นั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้คลิปของกิ๊กไม่มีอะไรมากเลยนะคะ แค่ให้ทุกคนดูแบบภายในภายนอกของรถฟู้ดทรัคของเราแค่นั้นเอง แล้วก็ให้ดูด้วยว่า วันนี้เนี่ยเราลงจากเครื่องมาแล้วก็คิดว่าจะได้พักผ่อนนะคะมาเที่ยวมาแต่ว่าไม่ได้พักผ่อนเลยมาถึงปุ๊บก็เลยต้องทำงานต้องเตรียมของและยังต้องมาเจอแบบว่าของที่อยู่ข้างในเนี่ยเสียหายหมดเลยนะคะ แต่ก็ยังมีอุปสรรคอีกหลายอย่างที่ใหญ่กว่านี้นะคะ แค่นี้จิ๊บจิ๊บไม่เป็นไรเราก็จัดการเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยกิ๊กกับไทเลอร์พร้อมที่จะกลับบ้านไปอาบน้ำพักผ่อนแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องทำงานตั้งแต่เช้านะคะ ยังเตรียมของไม่เสร็จเลยบางอย่างยังคงจะต้องเตรียมตอนเช้าอีก ข้างนอกมืดแล้วนะคะ ทุกคนยังทำงานไม่เสร็จเลย